เอาละค่ะ และวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะคือวันเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนสตรีชัยภูมิของพวกเรา และวันนี้เรามาใน CONSEPT
Back
to School
ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปชมอาคารใหม่และ
บริเวณอาคารที่เรากำลังเริ่มปรับปรุงครับ
ดังนั้นนะคะ
E
เออซัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึกใหม่ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นอาคารที่ใหม่ล่าสุดเลยพร้อมกับบรรยากาศดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมและสวนหย่อมค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีอะไรคะพี่ครีม
แล้วยังมีใต้ถุนอาคารนะคะ ที่ไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือทำกิจกรรมกีฬาสี หรือว่าซ้อมพาเลทต่างๆ ก็ยังได้นะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญที่สุดตึกนี้มีอะไรคะพี่ยูจิน
เรายังมีลิฟต์ให้ใช้งานด้วยนะครับ
และวันนี้นะคะเราจะพาไปทัวร์ทั้ง ห้า ชั้นเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูที่สวนกันก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะ E R สาม และก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวอาคารหนึ่งของพวกเรา
และนะคะก็จะมีลิฟท์ที่แบบได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราในการเรียนต่างๆนะคะ ในการใช้งาน
ใช่ค่ะ และต่อไปคือที่ไหนคะ
และต่อไปเราจะไปกันที่อาคารหกครับ
ดังนั้นนะคะ E R สาม
ต่อจากนี้นะครับ เราจะพาไปดูบริเวณก่อสร้างหน้าบริเวณอาคารหน้าอาคารหกครับ
ที่สีสวยสะดุดสุดสายตาเลยนะคะ
และเราก็ต้องไปกันเลยค่ะ
ท่านผอค่ะ อันนี้คอนเทนต์ต้อนรับเปิดเทอมจากสภานักเรียนค่ะ เออเราจะถามผออะไรดีนะ
รู้รู้สึกยังไงกับการเปิดเทอมที่จะถึงนี้คะ
ก็ดีใจที่เจอลูกๆนักเรียนนะครับ ดีใจที่ลูกนักเรียนจะได้กลับมา ที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิกันอีกครั้งหนึ่งครับยินดีต้อนรับลูกเรียนทุกคนนะครับ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังถ่ายคลิปแนะนำอาคารหกใหม่ค่ะ แบบโฉมใหม่
อันนี้นะคะจะเป็นคุณครูที่อยู่ประจำห้องสมุดของเรานะคะ
สวัสดี
คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะกับการปรับปรุง
เยี่ยมมากค่ะผอเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องนี้ค่ะคุณพี่คะ
อ่าข้างหน้า นี่ค่ะเราเราเห็นได้ว่าแบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มสวยแล้วแล้วก็จะแบบนั่งถ่ายรูปเป็นเช็คอินจุดเช็คอินใหม่ๆนะคะ
นี่นะคะ
แล้วเราบอกเลยนะคะว่าสีสวยมากสีโดยเฉพาะสีม่วง คือเราชอบวิสีเดียวกันเลยแต่สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องไปแล้ว
อุ้ยสีเดียวกันของเสื้อเลย
เพราะจบหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
เราก็ต้องบอกว่ามาสามสี่ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ